สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ไกรฤทธิ์ ติยกุลนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งประจำโรงพยาบาลยันฮีครับ วันนี้ผมมีเคสที่น่าสนใจมานำเสนอครับ คนไข้นอกจากมีถุงใต้ตาแล้วเขาก็ยังมีแอ่งบริเวณแก้มแล้วก็ร่องแก้มนะครับ เคสนี้ทำการตัดถุงไขมันใต้ตา แล้วก็ร่วมกับการฉีดไขมันบริเวณแก้มกับร่องแก้มครับ ผลลัพธ์ออกมาหลังผ่าตัด 1 สัปดาห์เนี่ยถุงก็หายไปนะครับ บริเวณที่เป็นแอ่งบริเวณแก้มเนี่ยมันก็จะเต็มขึ้นนะครับ แก้มกับร่องแก้มทำให้ดูดีขึ้น ซึ่งจะดีกว่าการที่ทำถุงใต้ตาอย่างเดียวนะครับ พอเราดูรูปที่หลังผ่าตัด 1 เดือน ก็จะพบว่า 1 เดือนกับ 1 อาทิตย์เนี่ยต่างกันไม่มากก็แปลว่ามันบวมน้อยนะครับ หลังผ่าตัดดูแลไม่ยุ่งยากนะครับ ก็คือ 2 วันแผลถูกน้ำได้ แล้วก็อาหารการกินก็กินได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ เน้นประคบเย็น แผลจะอยู่บริเวณชิดขอบขนตาล่างครับ มองแทบไม่เห็นครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องตัดถุงไขมันใต้ตา หรือว่าการฉีดไขมันใบหน้านะครับ สามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะตามไปตอบให้ทุกคำถามเลยครับ